สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งจะมาตอบคำถามว่าเมื่ออัปเกรดเป็น BO แล้ว BO นี่หมายถึง Own Business นะคะ หมายถึงมีธุรกิจเป็นของตนเองนะคะ เมื่ออัปเกรดเป็น BO แล้วเนี่ย อยู่เฉยๆจะได้เงินไหม อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะ อยู่เฉยๆไม่ได้เงินค่ะ คุณจะต้องออกไปทำงาน คำว่าทำงานเนี่ยนะ ก็คือออกไปโปรโมทสินค้าและแอปพลิเคชัน วิธีการโปรโมทจะต้องทำยังไง เขามีห้องลับนะคะ ห้องลับของนักธุรกิจให้เรียนรู้ ต้องเข้าไปเรียนรู้ทุกคน แล้วก็เรียนรู้ทุกวัน เรียนรู้เสร็จก็นำเอาไปปฏิบัติ เป็นภาคปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วยังได้ผลลัพธ์ไม่ดี ก็กลับมาเรียนใหม่ แต่แม้ว่าจะได้ผลลัพธ์ดีก็ต้องกลับมาเรียนใหม่ เพราะมันเป็นการเติมเชื้อไฟให้ตัวเองทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แป้งก็ทำทุกวันนะคะ คุณจะต้องเสียสละเวลามากพอสมควรนะ คืองานนี้มันเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาให้นะคะ ถ้าไม่มีเวลาให้นะ ก็คือเหมือนไม่มีใจให้ ถ้ามีเวลาให้มันก็สามารถทุ่มเทให้งานได้ ถ้าเราทุ่มเทให้งานนี้เหมือนงานประจำนะคะ บอกเลยนะงานประจำนี่รายได้อายเลยนะคะ ตอบคำถามแล้วนะ เข้าใจตรงกัน